หาเงินค่าไก่ตัวปล่อยห้าแล้วว่าแหม
เออ มาฮอดมาพ่อแม่ตีเพิ่นตากปลาพอดีตากปลาไว้จะกินกับตำส้มตำลาวว่าซั่น
<laughs>
สินค้าโอท็อป
อ้าวลงไปเลยเนี่ยตัด
จ้ะ
เดี๋ยวยังข้าวนะ
ถามไปรัดก่อน
ตากข่อยแค่ ตากข่อยแน่
โอ้สุดเพิ่นสิไปหน้า
สุดสิไปหน้าดินี่
สุดสิไปหน้า
เมื่อใดก็นอนอัน โอ้ยมันก็สมนั่น สมราคาแสนอยู่ล่ะว่าซั่นดอกเว้ากับแม่รัดอยู่ลักหัวกับลักหัวเสาปูนเนาะบ่แม่นได้น้อยแต่ดอกเบิ่งไล่ซ้ายหนทางไงเนาะ
<laughs> อืม
เที่ยทางรถไถหลุมเล่นบ่
แม่น
แม่นจ้ะ
รถไถ
นั่นล่ะ
แล่นรอบหน้าได้เลย
รถนี่
แล่นรอบเลย
ปิกอัพไปได้รอบเลย
นั่นแล้วสบาย
ขี่ลงไป
นอนเบิ่งตลอดดิ
จ้ะ
ว่า
โอ้ย FC ตัวนี้
แต่ว่า โอ้ย FC
แฟนพันธุ์แท้ตัวนี้
สุดยอดเด้ บ่ได้กดดูดิกดดูเห็นบ่ค่อย5วันสิ
<laughs> กดดูก็ออกรถแล้ว
ออกเลยแล้ว
อ่า
หายต่อมเลยแล้วพอให้ห้ากันมากดสมุสมุจังซั่นน่ะ กดเทีเดียวแล้วเลยแม่ตี
เอ้า
ครับ
ตาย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 ตากล้องกูคือเป็นแนวนี้
บอกกระดิ่งขึ้นมาก็แล้วเลย
อ่ะตอนนี้เอาแม่ตีไปก่อนนะครับสำหรับเซียนรุ่น
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อพี่น้อง
กะค่อย
เฮ็ดแล้วแต่พุ่นแล้วเร็วแล้วเฮ็ดเลขนี่เฮ็ดปั๊บแล้วปั๊บได้
ติดตาม
FC ไปตี บ่ได้ร้อยลี่ล้อกับผู้ใดเด้
อื
คันมายังมาแรงปล่อยยังมาแรงดิ
ม
<laughs> คำนวณปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยดิ
<laughs>
หูจักโตมันออกแล้วเด้ติ
อืม
รู้จักตัวมันออกแล้วเด้ก็เฮ็ดเป็นแล้ว
อืม
จ้ะ
บ่ได้ถ่าแต่ว่าเขียนไว้อยู่ของทางอื่นก็ได้เขียนไว้แต่เบิ่ง
ค่ะ
ครับ
เขียนไว้แต่รุ่น จาก40สำนักแม่ตีเขียนไว้ถืออยู่5คนเหรอ FC
อืม
โอ้ย
40 สำนักได้นี่แม่ตีเขียนไว้แต่เบิ่ง
จ้ะ
อาจารย์ใดสิมาแน่ซั่น
อืม
ว่า ก็มาเข้าออใหญ่ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ครับ
จ้ะ
อาจารย์ใหญ่ มันนี้แล้วก็บ่ได้ปล่อยอยู่ละ
มื้ออื่นตี 5ว่าซั่นแล้วว่า
จ้ะ
ค่อยเอาเด้อว่าซั่น FC เอ้ยว่าซั่น
เราย่านมันได้ปล่อยหลายเที่ยคือมื้อ
มันจะได้ปล่อยหลายรอบ
นั่นน่ะมัน
มื้อนั้นเราก็มาล่าสุดมันมาแล้วมา166เนาะ
ครับ
จ้ะ
คันผู้ใดซื้อเป็นก็แม่นถูกนี่หั่น 1กับ 7เป็นเลขตัวเดียวกันดิ
ถือกันแล้ว
FC
แม่น
อืม
6กับ9ก็เป็นเลขตัวเดียวกันดิเป็นเจ้าของไม้ตี
ครับ แม่น
คันเฮาบ่วางซั่นมันก็ออกคือเก่าเป็นคือเก่าเป็นอีหลีล่ะ
ครับ
เป็นอีหลี
เลขหนึ่งเนี่ยมันสิมีศพอยู่ดิศพขึ้นมาจังสิ จักหน่อยอยู่ดิเลขหนึ่งมันว่าขีดตรงซื่อดิแม่ลัด
แม่น แม่นมี <coughs> แม่น
มันต้องสิศพจักหน่อยดิเลขหนึ่งน่ะ
อืม
เป็น766 คันเอฟ
มันก็คือเลข7ที่บาทเนาะ
อืม
แมนมันก็คือเลข7แม่ลัดว่าอยู่กันคือแม่ตีนี่ ตีใส่เป็น7ดินี่หนึ่งแล้วว่าอยู่ได้นอนฟังแล้วเว้าอยู่
อืม
คันแม่ตีนี่เสร็จเลยแหล้ว
เสร็จเลยแล้ว766ไปถือโต๊ดก็คือโอเคตอนไหนสิ
อ่ะบานี่
FC เพิ่นก็บ่ปองแบบนั้นติล่ะ
แม่นคันเฮาบ่เฮ็ด
แม่ตีมีตัวใดแน่เลขเด่นเลขเด่น
จ้า
ตำเล่าว
จ้าหวัดดีจ้า FC
ครับ
เป็นไดเนาะโชคหมานบ่เนาะ6 7เต็มๆเนาะจ้าเนาะ พิจว่าแม่ตีนี่บ่ได้วงกลมเนาะจ้าเนาะ
ครับ
มันก็ตรงกันกับ79เนาะแม่ตีก็ให้79โคโลเนาะ
ครับ
FC
อืม
คันผู้ซื้อเปลี่ยนว่าแม่ตีเด่น79นี่มันก็ตีลังกากลับเป็น7667
อืม
ครับ
แม่ตีก็บ่ได้วงให้ เลขคำนวณก็ได้ เลขวิ่งเลขแล่นนี่ก็ได้7ตัวเดียวโคโลเนาะ FC ประเทศเบิ่งเอาเด้อแม่แดงเอ้ยอยู่ทางสเปนก็ได้ประเทศสเปนก็ได้ มื้อนี้ฟอยห้าก็ไปรัดมาแล้วเด้อมื้อนี้เด้อ
จ้า
มาแต่เช้าเลยละเมื่อ
เพิ่นนอนเบิ่งจนจบตัวเพิ่นว่า
บ่
บ่
อย่างนี้ก็เป็นกลางคืนเล่า
อ๋อ
กลางคืนเล่า ของเฮาได้5 ทุ่มของเราก็ได้ บ่ได้คำอยู่5 ทุ่มของเราก็ของก็กินข้าวเที่ยง
จ้า
ครับ
กินข้าวแลงอยู่แล้วคนละเวลา
คือได้ยินว่าฝันเด็ดฝันเด็ด
โอ้เมื่อคืนนี่ฝัน
จ้า
เมื่อคืนนี่ฝันว่า โอ้มันสิเป็นเลขอันนั้นบอก92
เป็นเลขหยังล่ะ
เป็นเลขรัฐบาลไทย
โอ้
92น่ะ แล้วไม่ตีก็สิ ลอตเตอรี่มาสิซื้อไว้อยู่ดอก ก็ปล่อยไปแล้วเนาะ
จ้า
ปล่อยไปแล้วแต่ว่า ฝันว่าไปเอาเงิน
อืม
บัดนี้กำนันนั่งตักที่ต่อยุงสิล่ะกำนันนั่นน่ะเลขบ้านกำนันก็92
กำนั่นอีกแล้วเนาะเจ้าวัน
กำนันอีกแล้ว
อืม
ฝันเห็นกำนันเลขบ่ออก09ก็ออก
อ่ะ
92 อยู่นี่ล่ะ
อ่ะ
อืม
เลขน่ะ
อืม
บัดนี้ก็ไปพ้อเงินเหรียญ10 บาทนั่นแหม
อืม
เลยมากำเอาไว้ดิกำไว้แล้วแสดงว่าคันบ่ออก10นี่กะสิเลขอยู่แล้วเขาแล้ว
จ้า อืม
เห็นบ่งวดที่ผ่านมาเอาเนี่ยขึ้นมาโยโกโจโกมา
อืม
<laughs> คือว่าเขาแล้ว
จ้า
แต่ว่าเลข10ไม่ตีบ่ได้จับให้ดิ FC
อืม
18ไม่ตีก็บ่ได้จับให้เด้อ
ฟังเอา
จับให้มันสิหลายตัว10 18 70 08นี่ไม่ตีบ่ได้จับให้
อันนี้ไทยแม่นบ่ที่เว้ามานี่คือลาว
อันนี้ลาวเด้อนี่
อืม
ลาวบ่
จ้า
โอ้เว้า
อันนี้ลาวเด้อนี่นี่
มาฮอดลาวแล้วแม่นบ่บัด
มาฮอดลาวแต่ว่าอันไทยนี่ไม่ตีว่าสิซื้อ92
อื ม
92กับ 135ไม่ตีสิซื้อน่ะรัฐบาลไทยนี่นะ
อืม จ้า เอา
ว่าเลขบ้านผู้นั้นก็1135นะฝันสองก๊อก
จ้ามาบาดนี้เข้าเรื่อง
บ่ฝันจังไดว่าซั่นยายเฒ่าว่าเพิ่นก็สิวันที่30นี่เพิ่นสิเอาลูกเขยว่าซั่นเมื่อคืนแม่ตีฝันเกี่ยวนะ
เข้า บ่
อืม
สิเอาลูกเขยวันที่ 30ว่าซั่นว่า
อืม เอาเลขเฮาปีตัวใดแน่ตำลาว
ฮะเอาบัดนี้ตำลาวเด้อ FC
งวดวันที่30
ฟังแม่ตี เว้าโลดแต่ว่า18แม่ตีบ่ได้จับให้งวดนั้นแม่ตีจับใส่71 เลขออก 18งวดนั้นน่ะจำไว้เด้อ
อืม จ้า
เลขออก18แต่ว่าแม่ตีก็บ่ได้จับให้ มันสิมี701880นี่แม่ตีบ่ได้จับให้70นี่แม่ตีก็ไปจับให้
ค่ะ
เอามันเด็ดเลขวิ่งเลขแล่นแม่รัดเขาเลี้ยงแล้วเนาะแม่รัดเนาะ
จ้าเข้าเรื่องเลยเด่น
ครับ
เลขเด่น เด่นสี่
เด่นสี่
เด่นสี่รองห้า
เด่นสี่ รองห้า
เลขตาราง
เลขตาราง
708
7 0 8
145
1 4 5
จับคู่
จับคู่
ไฮโลหนึ่งคือเอาดิ FC
อืม
<laughs> วันหนึ่งได้11หางฮักพีเสียดายน้องก็เลยดึงมาว่าสิตัดถิ่มก็เลยบ่ตัดแม่ซี่
อืม
จ้า
จับคู่71
71
40
40
41
41
45
45
05
05
15
15
47
47
48
48
73
73
89
89
58
58
75
75
เลขสามตัวก็647
6 4 7
741
7 4 1
040
0 4 0
เอาวงกลมไว้ FC 647
เมียบ่ทุกพัน
สวยยังผู้ใหญ่บ้าน
กินบ่
ยังล่ะ
อ้อมหนู
โอ้ยเอาขอบคุณหลาย
แนวแซ่บจัง
น่าเสียจ้ะ
วงกลมยังเกาะหอมห่วย
ออมหนู แล้วก็จะไปหาถ้วยเปลี่ยนแต่ยาย
เอาหนูบ่ค่ะเอาหนูบ่ค่ะ
647
647
วงกลม
741
741วงกลม71
71
40
40
41
41
45
45
05
05
ไว้เด้อ
15
เอากระจาด
15
กระจาดแดงๆนุ่มไว้ละ
47
ว่ากินข้าวก็กินแล้ว
บ่ได้กิน
ไปได้หมดวันทุกขันมานี่ไหม
มันไปกินเฮียนอัน ผู้เทพบ่
วันทุกขันมา
แปลวมาฮอดเลยที่แปลว
ขันบ่ให้มา ขันมาว่ากันนี่
ร้อนหอด
เอาไว้เฮ็ดรถอยู่แต่ว่านอนอยู่บ้านยาง
ประมาณ3 โมงเช้าแล้ว
กำลังเดินทางละผู้กลับ
กำลังเดินทางละขึ้นมาไวๆ
ผู้มาจาก
รถติดแล้วสั่นเขาเจ้าจม
ลูกสาวก็ออกบ้านตั้งแต่6 โมงพุ่นฮอดไสละบุ รถติด รถติดว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
โอ้ของรถติดมันก็ข้านมาเนาะ
รถติดแล้ว
รถติดหลาย
คอยกัน
คอยตุลุดตุลุดมาแล้วจะเป็นแต่หนหวยเนาะเป็นตาเมียที่ได้รถติดนี่โอ้ยเมียออกมา
คอยมาซั่นดอกว่า เหยียบดูแล้ว
อืม
มันติดบ่คือแล่นยาวแล้วดิ
อืม
เหงานอนบ่ แม่เว้าแม่บ่ได้ยิน
ติดดาวติดดาว
ฝันนี่ว่ามันสิเข้าแล้วล่ะเลขจักสิเข้าตัวใด
อืม
จักสิถือตัววงหรือตัวบ่วงเลย FC
จ้ะ
เพราะว่าได้เงินแหมได้เงินเหรียญ10
วง วงบ่วงก็มีคุณค่าเท่ากันล่ะพี่น้อง
จ้า
เอาหมดโลด
แม่น
อืม
แต่ว่าก็ตัววงแน่ก็เอาจัก10 บาท ตัวบ่วงก็จัก5
อืม
บาท
อืม
ส่วนมากมันบ่เข้าตัวเฮาวงดอก
จ้าแม่น
แม่นบ่แม่ตี
ส่วนมาก
แต่ 67 แม่ตีก็
น้อยนักน้อยนะ ก็บ่ได้วง
บ่ได้วงเด้นั่นน่ะ เอาให้ดาววันนี้แม่ตี
ให้ดาว
จ้า
ให้ดาวสี่หาง
ให้ดาวสี่หาง
71
71
40
40
41
41
45
45
เด่นสี่ได้ของไม่ตีงวดนี้
จ้า
บัดนี้ก็ งบหน่อยทุนหน่อยเด้อ FC
ค่ะ
71
71อีกดาวนึง
ดอกจัน เอาจักหาดาวแล้วไม่ตีมัก
โอ
กับ 40นี่
้ สองอันนี้ติ
จ้ะ มักเด้ ตัวตรงกัน แม่ตีก็ไว้จับให้ตั้งแต่10กับ08 18 70นี่แหละ FC แม่ตีไปจับให้ อยู่ในเหรียญสามคู่ไปจับให้สามหาง
เก็บหาดาวให้แม่ตีก่อน
จ้ะ18นี่ก็งามอยู่แต่ว่าก็สิเอาไปหลายมันก็สิหลายฮักพี่เสียดายน้องก็
อืม
ให้ FC พิจารณาเอาเด้อ FC
ถูกแล้วล่ะแม่ตี71นี่ โอ้เจ้านี่ คอยฟันอยู่แม่
<laughs> บ่
เออ
เข้ากันท่อนตัวกันว่าซั่นน่ะ
เออเข้ากัน
เข้ากันละละกันว่าซั่น
ถูกแล้วถูกแล้ว71นี่ถูกแล้ว
แต่ว่าส่วนรัฐบาลไทยนี่แม่ตีว่าสิซื้อ92กับ135ละ FC
จ้ะ
รัฐบาลไทยเด้อนี่เด้อ
มันแม่นบ่ฮอดมาเลยบ่
แม่นเซียนว่าไงมันก็มา
โตการมันบ่ว่าแต่แม่น
มาแล้ววานนี่ ข้อหม้อข้อหม้อมาแล้ว
บ่ว่าแต่แม่นโตการมัน
ฟันเด็ด
อ่ะโชว์ตัวเลขแม่ตีบ่มีเวลาเฮาก็บ่มีเวลาคือกัน
อ้าว
จ้า
บ่เว้าหลายมื้อนี้พี่น้อง
เอามื้อนี้บ่เว้าหลายเด้อ FC
จ้า
แม่ตีก็สิไปตากปลาคือกัน <laughs> ตากปลายัง บ่ได้แล้วอยู่จ้า
อ่ะพี่น้อง แนวทางตำลาวแม่ตรีวันนี้นะคะ
วันที่ 30
วัน จันทร์ที่30เนี่ย
10 เฮ้อถ้าคุณคือว่า
เป็นอย่างคือเดียวมาแต่ไก่เลยเนาะบานนี่
มีแต่84อยู่นี่
อยู่นี่มีแต่84
<laughs> กับ89ผู้นั้นห้องมา82เพราะนั้นสิออกผู้นั้นซะบุ
ออกผู้ใดก็เอาหมดตัว
อยู่อยู่กับ82ว่าซั่น
อืม
เอาทุนหน่อยงบหน่อยตัวใดก็แม่ตี
อันทุนหน่อยงบหน่อยก็71ล่ะจ้ะ
71
40ล่ะจ้ะตัววงกลมมาละ
ค่ะ
สี่หางอะละดอกจันนั่นละงบหน่อยทุนหน่อยก็7140ล่ะจ้ะ
ค่ะสามตัว
สามตัวกะ
โอ้ย
ตัวใดล่ะเบิ่งพร้อมได้บัด
แล้วเราตากผ้า
อืม
วันแล้ว
647ล่ะจ้ะ
อืม
ค่ะ
โอ้โอ้เบียร์มากแล้ว
แล้วก็
เอาไปกินแล้วตัวละ
741 ล่ะจ้ะ
อืม
647 741นะคะส่วนสามตัวนะคะ
จ้ะ
ทุนหน่อยงบหน่อย71 5ดาว40
จ้ะ
5ดาวนะคะ
เอาไปกินแม่มันบ่
จ้ะ
41 45 05 15 นี่ตัวละดาวเด้อจ้ะน้องแล้วก็47นะคะ
กินข้าวบ่ลงพี่บ่มื้อนี่ ฮะ
นอกวงกลมมี48
บ่ลงนี่บ่
73 89 58 75
เอาไปอีหยังน่ะล่มๆ
นะคะ
อืม
อ่ะแคปหน้าจอค่ะพี่น้อง
เป็นแค่แนวทางเนาะ FC
ค่ะ มักชอบก็จังค่อยเอาเด้อ
จ้า
การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ
กับ มี จำความพลอยห้าเว้าการลงทุนมีความเสี่ยงนี่ล่ะ
อ่า
เงินก็อยู่ในกระเป๋า FC หรอก
ค่ะ เพิ่นก็ให้เป็นแนวทางซื่อๆนะคะ
จ้าเป็นแนวทาง บ่มีผู้ใดสิรู้จักว่าเลขสิออกตัวนี้ตัวนี้ตัวนั้นดอกจ้า
แม่นครับ
ให้เป็นแนวทางคำนวณไปเราเดาไปจั่งซั้นละ
อืม อืม
ค่ะ หามัน
คาดว่าซื่อๆเด้
ครับ
คนให้ก็ดวง คนซื้อก็ดวง
จ้าแต่ว่าคาดว่าเด้เนาะแม่รัดเนาะ
เด้ จ้า
คาดว่ามันสิเข้าสิมาจั่งซี้แหม
อ่ะขอบคุณแม่ตีขอบคุณ FC เด้อพี่น้องเด้อนะครับขอมาเบิ่งย้อนหลังก็ได้นะครับผมตอนนี้
เวลาน้อยนะคะ
เวลาหน่อยแม่ตีเราก็สิฟ้าวไปตากปลา
ตากปลาไว้ถ้ากินกับหยังแม่ตี
อ่า ครับ
กินกับอันนั้น
ตำเล่าว
ตำลาวนี่แหล้ว
<laughs> เอาตามนั่นตามนั่นเอาขอบคุณแม่ตีครับผม
ค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ